สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าจ้ามาพบกับแนวทางหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายวันศุกร์วันที่14เดือน7 2566มาพบกับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยเนาะจ้าสำหรับผลสรุปของวันที่13กับหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่าย สำหรับฮั่งเส็งรอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่0กับ9ผลของรอบเช้า0 3 6 4 1สำหรับ03มาตรงๆแต่ว่าผิดตำแหน่งไปนิดเดียวเนาะจะมาหลักร้อยหลักสิบเลยเนาะเด่น อันนี้03เนาะจ้ะโอ้โห ขาด6ตัวเดียวโอ้โหถือว่าจับ3ตัวได้เนาะจ้ะเด่น0วิ่งรูด0อยู่รอบเช้าสำหรับ03รอบเช้าตัวจับคู่ตัวเจาะเนาะจ้ะ จับใส่กับเด่น6วิ่งรูด6อยู่รอบบ่ายถือว่า ได้3ตัวตรงกันเลยทีเดียวเนาะจ้ะแต่ว่า3ตัวนี่บ่ค่อยได้จับให้เนาะจ้ะ สำหรับเด่น0วิ่งรูด0รอบเช้าของเฮาก็มาอยู่ในหลักร้อยเนาะจ้ะ36 36 63นี่ให้รอบบ่ายมาออกในรอบเช้าอีกเนาะจ้ะ สำหรับกูเด่นของเฮาสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและการรอบบ่ายล่าง41พลาดไปเนาะจ้า สำหรับรอบบ่าย7กับ6วิ่งลูดผลของรอบบ่าย0 6 2 0 6 2ถ้าเอาตามจริงกระซับ3ตัวบนได้เลยเนาะจ้ะเนาะPPFC จะเด่น0วิ่งรูด0อยู่รอบเช้ามาจับคู่ใส่กับตัวเจาะตัวจับคู่รอบบ่าย6 2 0 6 2นี่ถือว่ามาตรงๆ3ตัวบนเนาะจ้ะโอ้โหสุดปัง62ของเฮาจับคู่เข้ากันไปตรงๆรอบบ่าย บนจ้า เด่น6วิ่งรูด6มาจ้าสำหรับ2ตัวล่างรอบบ่าย6 7 6 7จับคู่ มาคู่เด่นเนาะจ้ะจับคู่บริจับคู่ให้เนาะโอ้โหถ้าพี่น้อง FC ที่นำไปเป็นแนวทาง สำหรับคู่เด่นของเฮานะจ๊ะ6 7 7 6ถ้าเกิดว่านำไปเป็นแนวทางก็ถือว่าเต็มเต็มเด่น7วิ่งรูด7เด้งเด่น6วิ่งรูด6เด้งจ้ะสำหรับรอบบ่าย ยินดีกับคนที่ตามยินดีกับ FC ที่ตามจ้าสำหรับหุ้นฮั่งเส็งของวันที่13ก็ถือว่าได้เฮได้กินได้โดดกันไปอีกเนาะจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจะตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่14รับชมไว้เป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้นอกจากแนวทางตัวเลขถูกตัวมีเขามีรูปผิดพลาดประการใดแอดจอยต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะใจย้ำว่าให้เป็นเพียงแค่แนวทางจ้า วันที่14มื้อนี้กะว่าสิบ่ลงแนวทางหุ้นฮั่งเส็งนะนี่ เพราะว่ารัฐบาลไทยใจออกและแนวทางรู้สึกว่า สำหรับสายหุ้นอาจสิเงียบๆไปนิดหนึ่งเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้ามีทั้งแนวทางหุ้นฮั่งเส็งหุ้นนิเคอีลาวพัฒนาฮานอยและก็แนวทางรัฐบาลไทยจ้า รัฐบาลไทยนี่ แอดจอยสิให้ตัวใดแบบใดก็ต้องรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งเนาะจ้า สำหรับหุ้นฮั่งเส็งของวัน ที่14รอบเช้าเด่นวิ่งรูดอยู่ที่4กับ3เด่น4วิ่งรูด4จับคู่40 42 46 47 43สำหรับเด่น3มีลูก3จับคู่30 31 32 37 36สำหรับรอบบ่ายเด่นวิ่งลูดอยู่ที่1กับ0จ้า1แล้วก็0มักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปลูดได้นอกจากสำหรับซ้ายวิ่งซ้ายลูดจ้าเด่น1วิ่งลูด1จับคู่10 13 12 16 17สำหรับเด่น0วิ่งลูด0จับคู่02 03 04 06 07 00สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่ายเน้นอยู่ที่00กับ03 12 16 37กับ37กับ36 42 40จ้านี่คือตัวเด่นตัวเน้นเนาะจ้า สำหรับแนวทางฮั่งเส็งมือนี่กับประมาณนี้ตามนี่เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า